เมื่อสักพักนะคะ แดดตื่นไปออกกำลังกายแล้วเนาะเมื่อตอน ตี 5:45นะคะ ตอนนี้ 6:30ค่ะ ยังมืดอยู่เลยนะคะ นี่กุ้งเปิดไฟแล้วนะถึงมองเห็น 6:30ก็จะเป็นช่วงเวลาที่แม่ต้องตื่นนะคะ นี่ ด้านนอกนะคะ เป็นช่วงเวลาที่แม่ต้องตื่นเพราะว่า ต้องไปเตรียมอาหารให้พ่อให้ลูกนะคะ Morning.
Good morning, Annie. How are you?
Maddie just woke me up.
Oh, I just putting the garbage out.
Okay. Dad. แล้วช่วงนี้เวลามันเข้าหน้า fall ค่ะ มันก็จะค่อนข้างที่จะมืด ถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้ที่กุ้งเคยถ่ายให้ดูนะคะ ช่วง summer ตี 5คือสว่างแล้วนะ อันนี้คือแบบหน้าสดมากนะหน้าสด นี่ให้เพื่อนส่ง เสื้อคอกระเช้ามาให้ก็ยังไม่ได้นะคะเขายังน่าจะยังหาไม่ได้หรือไงก็ไม่รู้ นี่คือหน้าสดมาก <laughs> ถ้าใครเห็นอย่างนี้ไม่รู้ใช่ไหมว่ากุ้งใส่ Invisalign เพราะว่ามันมองไม่เห็นเลยนะคะ คือตอนนี้กุ้งมาจัดฟันเสร็จแล้วนะคะ ภายใน2ปีแต่ว่า ยังต้องใส่ Invisalign อยู่ช่วงกลางคืนนะคะ ก็คือถ้าใครจัดฟันมันต้องใส่ตลอดไปอยู่ละ คือแบบ อาจจะใส่แบบ 4-5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงก็แล้วแต่แต่กุ้งอ่ะ เขาบอกว่าให้ใส่ 4 ชั่วโมงก็ได้หรือ 6 ชั่วโมงก็ได้แต่กุ้งถือว่าเอ้ยกลางคืนเราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็ใส่ไปเลยทั้งคืนอะไรเงี้ย แล้วเวลาเราถอดออกมาแล้วค่ะเราก็ อันนี้มันจะเป็นเหมือน ที่เอาไว้แช่ถ้าใครใส่แบบเหมือนแบบฟันปลอมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันจะทำความสะอาดได้ดีมากเลยค่ะหรืออันนี้มันสามารถใช้กับการล้างขวดน้ำก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าขวดน้ำที่มันเป็นแบบเป็นทรงยาวๆอะค่ะทรงกระบอกเนี้ย แล้วเราอะล้างไม่ถึงเราเอาอันเนี้ยแช่ไว้ประมาณ 3 นาทีนะแล้วเขย่าเชื่อไหมคะว่าไอ้ที่ตะกอนที่มันติดขอบอะออกหมดเลยนะคะนะกุ้งก็ใช้แล้วก็เอามาใช้ ล้าง Invisalign ด้วยเอามาใช้ Invisalign ด้วย นี่จะเป็นแบบนี้กุ้งตัดมาไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อาบน้ำแต่งตัวนะคะ วันนี้เขาใส่เดรส เพราะว่าเวลาใส่เดรสมันก็อุ่นนะคะ นี่กุ้งไม่ได้ใช้ลิปอะไรนะ กุ้งใช้อันนี้ คือบ้านๆมากอะ เสร็จแล้วค่ะ นี่จะให้ดูข้าวต้มมัดนะคะ ว่าข้าวต้มมัดนี้แน่นมาก แน่นแบบแต่ก่อนเคยมีเอวนะ เดี๋ยวนี้เอวกลายเป็นทรงตรงนะคะ ไปทำอาหารกันแล้วค่ะ กระเป๋าจ้า หน้าก็อย่างนี้เลยนะกุ้งอะเช้ามา ทาครีมบำรุงก็พอแล้ว Good morning, Maddie.
Good morning, Maddie.
Thanks, honey. Happy husband.
ส่งพี่แมทแล้วค่ะ แมดดี้คะ You want to put in your backpack?
No, for now I just want to smell it, but I can't, so I need to put it on my hand.
Yeah, to put a bit. Can you put them? Or they
They're stuck.
just Careful, okay, honey? They come out, honey?
Yeah.
Good. You want to put in your backpack?
No.
Mom, I'll just leave it over here for now.
Okay ค่ะ ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ
Okay. When I stop, you should go.
Yeah.
Okay, have a great day, Maddie.
ถึงแล้วถึงแล้ว Oh, he came early today. What are they doing with that? It's just something.
Oh, pizza day today.
เช้ามานะคะ วันนี้กุ้งก็เริ่มงานเกี่ยวกับ เมื่อวานกุ้งเคลียร์เรื่องปฏิทินไปแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะคะ กุ้งก็ส่งไปให้เขารีวิว มันต้องรีวิวมัน 3-4 รอบอะบางอย่างนะ กุ้งก็ลืมนะว่าทำไอ้นี่อันนี้ยังไง กุ้งก็จะจดไว้แบบนี้ ถ้าเห็นลายมือก็อย่าตกใจนะ กุ้งก็จะจดแบบนี้ เพราะบางทีเราก็ฝึกไปแล้วก็เรียนรู้ไปนะคะ บางทีกุ้งลืม เอ๊ะ เครื่องมือตัวนี้มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย กุ้งก็จะจดแบบนี้นะคะ เป็นคนที่จะมีสมุดติดไว้ตลอดเวลาเนาะ ให้ดูไหมคะ ว่า
Three kinds of pizzas.
เขาทำอะไรกันนะ วันนี้เรามี pizza day นะคะ เราทำแตกต่างกันทุกปี ปีนี้เราทำเป็นแบบ เอาร้านพิซซ่านะมา เป็นแบบเหมือนพิซซ่าโบราณอะไรเงี้ย นี่มีเตาพิซซ่าตรงนี้นะคะ แล้วก็มีคนมาทำให้แบบใหม่ๆเลย แล้วก็สั่งเหมือนตามสั่งอะ อยู่หน้าห้องคุณพอเลยนะเนี่ย ปฏิทินตั้งโต๊ะตัวหนึ่งอะ มันจะมี3ส่วนนะคะ ก็จะมีส่วนหน้าปกก็คือส่วนนี้เนาะ อันนี้หน้าปกที่กุ้งทำเสร็จแล้วนะคะ ก็คือ ปีอันนี้ของปีก่อนนะคะ อันนี้ของปีนี้จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วมันก็จะมีส่วนด้านในนะคะ ที่มันเป็นตัวปฏิทินนะคะ ปฏิทินอันนี้ก็จะมี 12 แผ่น นี่ก็คือปฏิทินนะคะ ซึ่งมันก็จะใช้อีกโปรแกรมหนึ่งทำนะคะ เพราะว่ามันถ้ามันเกิน กระดาษ 1 แผ่นเนี่ย หมายความว่า งาน 1 แผ่นเนี่ยมันเกิน 1 แผ่นเราจะต้องใช้อีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ คือ InDesign นะคะ แต่ถ้ามันงานชิ้นไหนที่มันเป็นแผ่นเดียวเราจะใช้ตัว กุ้งเรียกง่ายๆว่า AI เนาะ มันง่ายดี Calendar Cover ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะมีตัวที่สำหรับเป็นตัวตั้งนะ อีกส่วนหนึ่งส่วนสุดท้าย กุ้งก็จะ create ขึ้นมาใหม่ ปีนี้เราทำใหม่เลยนะ แล้วก็ค่อยๆทำเป็นรูปเป็นร่าง คือบางทีแบบมันเป็นงานที่เป็นการออกแบบเป็นการดีไซน์นะคะ มันก็จะมีความแบบ คือถ้าเราจะทำงานพวกนี้สมองเราต้องโล่งมากๆเลยนะ แล้วก็แบบ วันนั้นคือมันจะต้องไม่มีปัญหาอะไร หมายความว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ต้องคิด ไม่ต้องมี เรื่องอะไรที่แบบ ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นน่ะ เราจะออกแบบอะไรไม่ได้เลยค่ะ กุ้งจะต้องทำใจให้แบบสบายๆ อย่างเมื่อวานเนี้ย พอมันเริ่มเครียดนะ กุ้งลบทิ้งหมดเลย แล้วก็แบบเลิกทำ แล้วก็ไปทำอย่างอื่น เช่นไปจัดกระดาษไปอะไรเงี้ย แต่เมื่อเช้ามาแบบอารมณ์ดี
Casting. Has to be an S on casting.
S Okay. Oh, this one เห็นไหมผิดจริงๆด้วย
Otherwise, it doesn't make any sense.
Okay, this one, right?
Yes, good. That makes sense.
ถ้าบอกว่าเมื่อกี้สะกดผิดไปตัวหนึ่ง <laughs> มาตามงาน เมื่อกี้ตอนที่กุ้งทำไปเห็นไหมคะ มันขาดตัว S ไปตัวหนึ่งเป็น castings นะคะ นางเดินมาบอกให้แก้ใหม่
Ooh, I like that. Pretty good team. Not. I can go to the gym, and there's all these girls wearing thongs and stuff in there.
Oh, what? Sorry? Pardon? Got me.
At home, you can do your gym at home.
<laughs> I can work out at home and build muscle.
What's the manual?
You have the manual too. <laughs> You take a photo of the manual. <laughs>
First
It's gonna be bad.
อันนี้สาวๆนะ ทั้งโรงงานจะบอกว่ามีผู้หญิงแค่9คน เราต้องเป็น First Lady นะคะ เพราะเราก็เลยได้อภิสิทธิ์ในการสั่งก่อนนะคะ นี่มีการแบบยืนนะ
Less stress now, Jackie?
Yeah, as long as everybody keeps their space and don't get
I think.
for this.
Yeah.
Yeah, like,
Veggie?
Well, because I thought it would have like
Veggie, honey?
Like
Yeah, I can share with you, honey.
Too.
No, I should share with you.
Very nice.
Sure. Amazing, you rock. Yep, this is for that lady there with the dress. The dress lady.
Also the Caesar?
Yes, for Caesar. Yeah.
He's filming us.
Oh no.
Our butts.
She makes $5 a month on YouTube. And oh, it's amazing, honey.
That smell good. Funny. Oh, they have Caesar too.
Oh, I should have got some cutlery.
Go back. So, ooh, a lot. โอ้สั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย บอกว่าเอามาอันเดียวก็พอแล้ว Hello, bro.
Hi.
Good job. You don't mind. You want some salad or not?
No.
Okay, so you have this.
Okay, give me your watch.
My friend's pre-wedding day. But Sunday during the day.
You're the only one in the family that anybody likes. Get some respect. Likes you. Yeah, he doesn't like anybody.
บ่าย 3แล้วค่ะยังอยู่ที่เดิม แล้วก็มีอีกงานหนึ่งนะคะอันนี้เสร็จไปแล้วนะคะ แล้วก็มีอีกงานหนึ่ง อันนี้ก็ถามว่าด่วนไหม ก็น่าจะด่วนเพราะว่าเราจะต้องส่งไปให้บูธที่บริษัทไทยนะคะ มันจะมีงานที่ไบเทคหรือเปล่าเขาเรียกที่ไบเทคนะคะ เดือน เดือนพฤศจิกาแล้วกุ้งต้องออกแบบบูธเนี่ยนะคะ ไปให้เขานะคะ แล้วเขาก็จะไปจัดบูธให้เรา อย่างที่บอกว่าปีนี้รับงาน marketing มาทำแบบว่า 100% Is there? Yeah.
I'm getting to know you pretty good, eh? And your honesty makes me. We should go and rescue our daughter.
Okay. So if you,
Finish the calendar?
yeah, but this one.
You're not happy with it?
No, I'm done. Just I sent to John Wenser.
Okay. Mm-hmm.
I sent to Manabok, of <laughs> course.
Mm-hmm.
I sent to Thailand to review again.
Okay.
So I try to do today. I have four job
Yeah.
the same time. So this done.
That looks great.
Also stand done. No. Face dance. Stand.
Maybe we want to use, oh, I don't know. Anyways, that looks great.
What do you want?
I was just going to say something goofy, so it doesn't matter.
Goofy what?
Always about the buyer's guide, but we don't want die cast in it, so
No.
I just like the image.
So this for Thailand for Matalat boot, but this is the own one.
Okay.
I have to leave. So I try to,
Yeah, put new pictures in.
yeah. So I change this color too. I want to be like what I have today with the calendar in the back. It's good.
You gotta see this. My friend just sent me this.
Just let me.
You know who Peppa Pig is?
กลับบ้านกัน
You're much better now.
<laughs> Enough. Hurt my eye a bit today. Four job the same time. Three hour with this.
Oh my gosh, nice.
They have too much layer, so that's why I try to like,
Oh, you make it by yourself?
yeah, form just paper, the white paper,
Wow.
just graphic, right? So I have to like, <laughs>
You got 2-inch willy.
ปิดฮีเตอร์กัน
Get a dot lane anyways.
กลับบ้านกันดีกว่า
It was a good day that way.
Ooh, not too cold today.
It is
Have a good night.
You guys see you there.
beautiful. Have a good night. It was good. I had it before. I know those guys. They're at Simcoe and Winchester.
Okay.
Yeah, good guys. See you. Have a good night. Yeah, good guys. The guy recognized me. He goes, "Hey, you're the guy who said you had a pizza."
กลับบ้านแล้วค่ะ
And I said, "Yeah." The guy said it better be good because I had one.
กลับบ้านไปรับลูกแล้วค่ะ What time is this now? Like
Oh, she'll be happy.
5:10. Yeah.
น่ารักมากเลยค่ะ <laughs> ลำเล็กๆ โอ้ have to ready.
Oh, I was going to pick up Maddie. I was going to go to camp.
Oh, okay.
Imagine that, honey.
Just wait, wait, let the car going first.
I was going to go to the camp.
ดู Dad ลืม ลูกคิดดู
Amazing, huh?
Dad ลืมลูก That's cute เอ๊ะ <laughs> Dad ลืมลูกจ้ะ เลี้ยวผิดที่จ้ะ จะไปรับลูกที่ฟาร์มจ้ะ ลูกอยู่โรงเรียน <laughs> ไม่ได้อยู่ที่ฟาร์ม
My mind was just on something else.
โอ้ ย That's why I said, why you not turn this way?
I was going to camp.
<laughs> ได้พ่อลืมลูกจ้ะ พ่อจะไปรับลูกที่แคมป์
Your husband's losing it, honey.
<laughs> โอ้ยเนาะว่าตัวเองไม่แก่ผู้เด้คิดดูเมื่อกี้จับ <laughs> Dad แบบสงสัยวันนี้จะเบลอร์นะคะตะกี้จะเลี้ยวรถไปอีกที่หนึ่งบอกว่าลืมรับลูกหรือเปล่าเขาบอกเปล่าไม่ลืมกำลังจะไปรับลูกเขาจะไปรับลูกที่แคมป์นะคะ คือลืมสมองบางทีเขาอาจจะทำงานเยอะปะเนี่ย เขาเข้าใจลูกอยู่ที่ฟาร์มนะคะ ดีได้เลี้ยวกลับ โรงเรียนกับลูกโรงเรียนกับฟาร์มอยู่คนละเส้นกันเลยนะคะ อยู่ตรงข้ามกัน โอ้ยปวดหัวกับ Dad
We're as late as we could possibly be. Here you go, honey.
I want to
Incident.
You have accident today, honey?
Okay.
Are you okay now?
Look.
Oh my goodness. Okay. Have to be careful, okay, honey?
Okay.
Somebody push you or you just fall down?
I just fell down when I was running on a rock.
Oh.
Oh, okay. Have to be careful next time. Just keep slowing, okay, honey?
No, I fell down a rock, Dad, and I didn't run.
Oh, okay.
I fell down the rock.
วันนี้ล้มนะคะวันนี้ล้ม
Have a good day.
I have a bad day.
You have a bad day? นี่มี report ด้วยนะคะ
Why did I have a bad day?
เข่านะ เข่ากับมือถลอก ถึงบ้านนะคะ เราก็จะเตรียมทำอาหารเย็น แต่ว่าอันดับแรกเราจะต้องเช็คกระเป๋าลูกก่อนนะคะ นี่ พอตรวจกระเป๋านะคะ ก็จะมีแอปเปิลจะบอกว่าไม่ได้แมดดี้กินแอปเปิลแมดดี้กินแบบนี้นะคะ ปกติเวลาแมดดี้กินแอปเปิลกับพ่อนะคะ ลูกจะกินด้านในพ่อเขาจะกินด้านนอก แต่อันเนี้ยแมดดี้กินคนเดียวไงแมดดี้ก็จะกินแบบนี้นะคะ กินแต่ด้านใน ไม่รู้ใครสั่งใครสอนมานะคะแล้วนี่ก็คือหมดนะคะ หมดก็คือเป็นน่าจะเป็น เป็นฟรายที่เป็นกลมๆเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันทอดนะคะมันทอด กลม อันนี้หมดแล้วก็อันนี้ไม่ได้กินน้ำแสดงว่ากินน้ำเปล่าไม่กินน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนอันนี้คือกล่องข้าวของลูกนะคะ ถือว่าวันนี้โอเคนะเกือบหมด แมดดี้ชอบกินไอ้นี่ด้วย มะม่วง บ้านก็จะมีมะม่วงติดทุกวันก็จะ หั่นไปให้วันละลูกนะคะ นี่คือปลาจ่อมนะคะพี่ไก่เขาทำมาให้นะคะ อยู่นี่สบายแล้วได้กินอาหารแบบว่า ได้กินแบบเขาเรียกเอิญอย่างว่าเอิญอย่างว่าเอิญอย่างว่า แอนอย่างไง ปลาจ่อมปลาล่า ผักชีเริ่มแก่แล้วจ้ะไม่ได้เด็ดไปเลยจ้ะ ถอนตะไคร้ก่อนจะเอาไปเขาเรียกว่าอะไรวะ สมัยภาษาบ้านยายเขาเรียกอะไรวะ เอาไปแต่งนะคะเอาไปแต่งเอาไปแต่งใส่ปลาจ่อมนะคะกุ้งจ่อมกุ้งจ่อมไม่ใช่ปลาจ่อม อันนี้ตะไคร้กุ้งปลูกเองนะเนี่ยบอกเลยว่าได้กินแล้วนะ เดี๋ยวก็ตายหมดเนี่ย ต้องถอนเอาไว้ก่อน ตะไคร้นะคะตะไคร้จากสวน ตะไคร้จากสวนนะคะ หอมมากเลยอ่ะ เว้ย เหมือนมันแก่เดี๋ยวถอนออกก่อน
Just don't argue.
พี่แมท มีมัน
You have the same tweet.
นะคะมันหวาน
Let's go in. Chelsea's door is like two of us, like both of us standing together.
แมทรดน้ำต้นไม้อยู่
It's like so high. I know, right? Chelsea! Come on, go in the elevator. Woo! It's jumpy. You know, it's pretty bouncy. Ken, what are you dressed up as? With that hat and that guitar? What are you?
Same with Castool. We're getting more and more on top of it.
เสร็จแล้ว ค่ะต้มยำนะคะต้มยำไก่ให้แดดนะคะ
Chelsea?
ใส่เห็ดด้วยค่ะแล้วก็นี่ มะเขือเทศที่บ้านนะคะ
Yay.
ผักชีที่บ้านพริกที่บ้านมีแต่เห็ดนะคะไม่ได้ทำที่บ้าน
I'm gonna change. Oh, actually, I'm gonna be a ghost for Halloween, so yeah. But I have to put something underneath,
ย้ำ ไหม
Yummy.
so I'm gonna do this.
Thank you, Annie.
Yes. It's a stress.
พี่แมท
Oh, my hair.
วันนี้กินง่ายๆมากเลยไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะนะคะวันนี้
One eyeball
Canada,
and many eyeballs in this apartment.
true
It's gonna be epic.
and free,
He's gonna be so cute. Sorry.
true
No, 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 no. Don't fall, big eye.
page of light,
No, big eye. No, no. Bad eye.
all
Bad eye.
cunning,
Bad eye. No, no, no.
glowing heart,
Do not fall. Do not fall.
see light,
Do not fall.
true and
Do not fall.
And
Do not fall.
Dad ซักผ้านะคะ Good job, Daddy. <laughs> มาถึงบ้านรดน้ำต้นไม้ ซักผ้า แล้วก็เอาเครื่องเอาอะไรนะ
Pretty good, eh, honey?
เอาจานใส่เครื่องล้างจานอุ้ยน่ารัก เสื้อผ้าลูกเสื้อผ้าเมียนะคะ
Maddie's. Maddie's.
แยกผ้าแยกผ้า
Millie's.
แยกผ้านะคะ แยกผ้า
The boss, huh?
Yeah. อยู่ที่ทำงานมีมาดใช่ไหมคะ อยู่ที่ทำงานแบบ เป็นผู้บริหารมีมาด กลับมาถึงบ้านมาทำงานบ้าน <laughs> ซักผ้าเราต้องแบ่งหน้าที่กันทำค่ะ ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรในครอบครัวเราต้องมีหน้าที่ช่วยกันทำงานนะคะ นี่ของนี้ของแมดดี้นะคะ เป็นอะไรไม่รู้แกซักผ้าทุกวัน บอกเออ2-3 วันซักก็ที เพราะว่านางซักเสร็จนางก็จะมากองไว้แบบนี้ค่ะ แล้วกุ้งก็ต้องพับ ต้องแขวนเข้าตู้ไง Can you massage mommy tonight again?
Yeah. Well,
After I get shower.
Now.
No. ตอนนี้นะคะก็น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ที่เราจะต้องไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันทุกๆวันเลยนะคะกำลังใจที่แบบว่าหอบใหญ่มากก็รู้สึกชื่นใจสุดๆเลยค่ะ วันนี้ได้อ่านข้อความนะคะ ก็ทำให้หายเหนื่อยเลย ขอบคุณทุกๆคนนะคะ
Thank you for watching our videos.
And don't forget
Subscribe to our channel. Click the
And put the thumbs up.
Goodbye.
Goodbye. สวัสดีค่ะ
So, ขอบคุณค่ะ.